ปลาน้ำตาลเรียบร้อยแล้ว
ถ้าอยากจะชิมก่อนรอบแรก
ชิม
ด้วยด้วยด้วย
ชิมด้วย
ขอหน่อย
ยัง
ขาดอะไรคะ
ขาดทุกอย่างพี่
ขาดทุกอย่างเลยเหรอคะเนี่ย
เค็มไปไหม
เอา
ทั้งเค็มทั้งน้ำตาลพี่มาเลย
เอาน้ำปลานะ
ไม่แฮปอ่ะ
ไม่อย่าง
ค่ะทุกอย่างก็บอกแล้วไงว่ากะทิไอ้กะทิมันเยอะนะ
จริงๆ
จริงๆนะ
จริงๆมันจะเหมือนบัวลอยเมื่อวานนะพี่นะ
อืม
บัวลอยต้องหวานอีกหน่อยนะ
บัวลอย
ใช่
ไอเนี่ยสองช้อนเลยเพราะมันไม่หวาน
เอานี้เอาใจเย็นนะ
ตกเชื่อดิ
มันไม่ใช่บอกเกลือใส่หน่อยก็ได้พี่
เออไปเกลือมาก็ได้ตัดเกลือ
ใส่เกลือไม่ได้แล้วล่ะ
จริงเหรอด้วยเกลือหอมน้ำปลา
ใส่น้ำปลานี่อาจจะมันไม่เค็มแล้ว
ไม่น้ำมันเยอะ
ตรงพี่ไม่ได้กินเหรอ
กว่าจะกลับบ้าน
พี่ก็เลยให้มันเหรอ
นะคะตอนชิมตอนร้อนตอนเย็นไม่เหมือนกัน
อ้าวเป็นไงบ้างพวกเรา
ก็อร่อยขึ้นแล้วแต่ว่ามันยัง
อร่อยขึ้นใช่ไหม
เยอะเปล่าเดี๋ยวรอให้มันเย็นนิดนึงก่อน
นะมาจานเดี๋ยวหนูคนให้
หนูก็ว่าขาดเค็ม
เดี๋ยวรอแป๊บนึงใจเย็น
ไม่เกลือมันอยู่ข้างล่างอะ
หวานอย่างเดียว
เอาไง
ใส่เค็มเค็มใส่หน่อย
เค็มเกลือหรือว่า
เดี๋ยว แป๊บนึงเดี๋ยวขอชิมมั่งยังไม่ได้ชิมถูกเลยแป๊บนึง
แหลม
เอาเกลือ
ตอนแรก
เดี๋ยวขอช้อนชิมมั่งเลย
เออเอาช้อน
นะพี่
ไปใส่เกลือเพิ่มไปใส่
อยากจะชิมมั่ง
เดี๋ยวให้มันนี่แป๊บ
แป๊บนึงก่อน
ไม่จะเผ็ดอะหวาน
ไม่มีรสชาติ
ไม่ใช่เพราะว่าเมื่อกี้นี้มันยังคนไม่ถึงก้นไงแป๊บนึงก่อน
มาลองดิลองดิ
ไม่ใช่น้ำเยอะไปยังอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวน้ำมันก็แห้ง
มันต้องเคี่ยวแป๊บนึง
เดี๋ยวเคี่ยวอีกเดี๋ยวเพิ่งเค็ม
ถ้าสมมติเราเคี่ยวมากกว่านี้มันอาจจะมีรส
ยังไม่ได้ชิมเลยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เรายังเคี่ยว
พี่ต้องชิมพี่
ต้องชิมก่อน
เคี่ยวต้อง
เพราะว่าเดี๋ยวมันเคี่ยวอีกอ่ะเออ
เคี่ยวก่อนไหม ใช่เดี๋ยวเคี่ยวแล้วเราค่อยเติมอีกทีนึง
ใช่เพราะเดี๋ยวน้ำมันจะแห้งลงหน่อยนึง
เค็มไปเดี๋ยวมันไม่เมื่อกี้ใส่เกลือลงไปแล้วนะเป็นไงบ้าง
มันอร่อยแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวรอเคี่ยวมันก็จะเข้มข้นขึ้น
เจิด
เดี๋ยวมันเคี่ยวไง
เดี๋ยวลอง
ไม่ถึงเคี่ยวยังไงก็จืด เพราะมันยังจืด
ใจเย็นใจเย็นอ่ะ
ครึ่งกระบวย
ขึ้นกระบวยนะ
เออครึ่งกระบวย เชื่อเถอะเอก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 โอเคพอ
พอ
นั่นแหละ
พอละพอก่อนแต่พี่ว่าความหวาน
น้ำตาล
ความหวานได้ไหม
ได้ แต่น้ำตาลจืดมาก ตอนนี้มันอยู่ที่การปรุงแล้วใจเย็นๆ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก่อน
เคี่ยวก่อน
ให้มันเคี่ยวไปอีกสักพักหนึ่งก่อน
แทบตายเดี๋ยวใส่รสดีจบ
ไม่เราไม่ใส่
ไม่ยังเดี๋ยวเคี่ยวสักพักหนึ่งก่อน เอออย่าพึ่ง อย่าเลย
ดีขึ้นละเดี๋ยวนี้เราเคี่ยวก่อน
ต้องเคี่ยวสักแป๊บหนึ่งก่อน
ไม่เดี๋ยวมันคง
เดี๋ยวมันจะเค็มขึ้น ต้องให้มันแห้งกว่านี้หน่อยนึงใช่ใช่ใช่บอกแล้วไงมันเค็ม